อ้าวมันฮิวฆ่ามันนั้นไม่ได้เหรอช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกำลังจะไปชุบใจเย็นๆ
ว่าที่ไอดอลน้องบุตรครับ
จากตอนแรกที่พ่อเป็นเสาหลักอะค่ะแล้วพอพ่อเสียหนูก็รู้สึกว่าหนูต้องเริ่มทำอะไรแล้ว โอ้โหเหลือจะเชื่อทุกคนเก่งมาก
ช่วยแนะนำตัวให้ฟังหน่อยว่าชื่ออะไรตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ชื่อบุตรค่ะตอนนี้กำลังตัดคลิปลงช่องอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มีเรียนแล้วก็ stream เกมค่ะแล้วก็มีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมค่ะ
เพื่อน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 
ที่หนูอยากมาทำคอนเทนต์เพราะรู้สึกว่าหนูมีพื้นฐานของการทำคอนเทนต์อยู่แล้วค่ะก็เลยอยากจะเอาพื้นฐานตรงนั้นมาทำคอนเทนต์เพื่อหารายได้เสริมเพื่อ support ครอบครัวค่ะส่วนใหญ่ที่หนูทำหลักๆคือเกม Free Fire ค่ะ
เอ้ยคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมืดอ่ะเฮ้ยตัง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 คือเพื่อนคือเพื่อนฮิวระดับโลกบอกเลยพนึงหิงคายเนี่ย
หนูรู้จักเกม Free Fire มาตั้งแต่ป .5 กำลังจะขึ้นป .6 ค่ะก็เล่นมาถึงปัจจุบัน 5-6 ปีแล้วค่ะหนูคิดว่า Free Fire เป็นพื้นที่ที่แบบให้โอกาสหนูค่ะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้หนูได้ไปหาเพื่อนค่ะ
ถ้าพี่ไม่ชุบพวกแกใช่ป่ะพวกเองก็ตาย
ตอนนั้นที่หนูเริ่มแรกๆหนูก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของ clan ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่หนูทำหน้าที่ของหนูใน clan ก็จะเป็นการ support clan คอยช่วยรับคนเข้า clan ค่ะสไตล์การเล่นของหนูก็จะคอย support ก็คือเวลาเพื่อนวิ่งเก็บ kill กันหนูก็จะคอยวิ่งแยกแยกไปเก็บเหรียญพอมีเหรียญปุ๊บก็ค่อยกลับไปคอยฮิวเพื่อนค่ะ
เราชุบเพื่อนได้แหละไม่อยากจะพูดเพื่อนมีคน
การเล่น Free Fire หนูคิดว่าไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งมากค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องคอยเก็บ kill เสมอไปค่ะแค่คอย support เพื่อนในทีมได้คอยเก็บเหรียญชุบเพื่อนได้ก็เป็นคนพิเศษของคนในทีมได้แล้วค่ะ
วันนี้ทาง Free Fire มีอะไรอยากจะมอบให้น้องบุตรด้วยครับ เป็นเหรียญ Infinity Heart สำหรับสายซับแบบน้องบุตรครับ น้องบุตรรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับเหรียญ Infinity Heart
หนูก็รู้สึกแปลกใจมากเหมือนกันค่ะที่หนูเป็นแค่คนที่คอย support เพื่อนในทีมคอยเก็บเหรียญให้เพื่อนในทีมการที่ได้รับเหรียญนี้ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่พิเศษสำหรับเพื่อนๆในทีมค่ะอยากจะบอกกับสาย sup ทุกคนว่าถ้าสมมติเวลาเราเล่นอยู่แล้วเพื่อนในทีมล้มแล้วบอกให้เรารีบๆไปชุบให้เราบอกเพื่อนไปว่าขอเก็บเหรียญก่อนถ้าสมมติว่าพวกเธอไม่มีเราพวกเธอก็ไม่ได้ลงไปเล่นเหมือนกัน